Caring for the ones you love can be hard. To see the ones who instilled strength in you and see them helplessly trying to do their best. The reason why joint families were a boon. The reason why I remember my mom saying, "I'd rather have your dad die before me." I found this so selfish at that time. How could she feel this way? As I got older and I saw my dad's health degenerate, I knew none of us siblings would have taken care of him the way she did. He did go before her. As I watched this, my heart goes out to the carers and the parents. This could someday be one of us. I do hope our kids have the same patience and love as we did for them as they got older. Hope you like this. The wait, heartrending and made me cry. Victory is in your hands. Be cool, be classy, be victorious.
ครับท่านผู้ชมครับผมก็เริ่มต้นนะครับด้วยคลิปสั้นๆหนึ่งคลิปนะครับ แล้วก็ให้ท่านฟังนะครับ การที่พูดถึงนะครับเป็น แคปชั่นในคอนเทนต์นะครับที่ในเพจนะครับต้องการนำเสนอนะครับ ได้ฟังแล้วนะครับ ก็ คิดนะครับหลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะ ที่มีกระแสพูดถึงเรื่องบุญคุณของพ่อแม่นะครับ ซึ่ง ก็มี คนรุ่นใหม่นะครับ ได้มาด้อยค่านะครับ ความรักนะครับ ที่มาจากหัวใจ ที่เรียกว่าเป็น unconditional love นะครับความรักที่ ไม่ได้มี เงื่อนไขนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อนะครับว่าคนทั่วโลกความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่นะครับ ไม่มีนะครับเรื่องของเชื้อชาติ สัตว์ยังรักลูกนะครับ รักโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ มนุษย์เราเป็น สัตว์ประเสริฐนะครับ ผมเชื่อว่า อาจจะมีความแตกต่างนะครับในด้านวัฒนธรรมนะครับ ด้านการเลี้ยงดูนะครับ สิ่งแวดล้อมต่างๆ แต่ถ้าไปดูแก่นนะครับของความเป็นพ่อแม่นะครับ ที่จะต้องแคร์ลูกดูแลนะครับ แล้วก็มีความผูกพันนะครับ เช่นมนุษย์ทั่วไปนี่นะครับ ไม่มีชาติไหนวัฒนธรรมไหนนะครับ ที่จะด้อยค่านะครับ พ่อแม่ตัวเองนะครับ คลิปที่ท่านได้ดูไปต้นรายการนะครับ ผมก็เชื่อว่าถ้าท่านมาคิดนะครับว่า เป็นวัฒนธรรมตะวันตกนะครับ ซึ่งเรามักนะครับที่จะ ชื่นชมนะครับ ชาวตะวันตกว่าเป็นคนสมัยใหม่นะครับ แล้วก็ด้อยค่านะครับประเทศเราเองว่า เรานั้นล้าหลังนะครับ โดยที่เราไปติดยึดภาพนะครับกับความเป็นวัตถุนิยมนะครับ จนซึมซับโดยไม่รู้ตัวนะครับ การเลี้ยงดูของพ่อแม่สมัยใหม่นะครับ อาจจะ ไปเน้นนะครับในเรื่องของการแข่งขัน ในเรื่องของความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของความโดดเด่นนู่นนี่นั่นนะครับ มากเกินไป จนลืมนะครับที่จะ สอดแทรกนะครับ ในเรื่องวิธีคิด ในเรื่องของความเป็นมนุษย์นะครับ ให้ลูกๆนะครับ เรื่องราวนะครับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ นั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะครับ เพื่อที่จะรอโดยสารนะครับ รถบัส คันถัดไปนะครับ ตอนแรกนะครับ ที่ดูเนี่ยก็ยัง คิดว่า จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับของผู้หญิงท้องคนหนึ่งนะครับ ที่มีคนแปลกหน้านั่งข้างๆนะครับ เป็นชายสูงอายุแล้วก็สอบถามนะครับ เรื่องของการตั้งครรภ์ของเธอนะครับ ตอนแรกผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็ เริ่มคิดไปนะครับว่า เนื้อหาเนี่ยคงจะบอกเรื่องของ การที่ มีคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับ และอารมณ์นะครับของ สุภาพสตรีท่านนี้นะครับ กับเรื่องที่เล่านะครับ ว่าเธออยู่กับพ่อนะครับ ที่บ้านนะครับ แต่เพียงลำพังนั้น ก็เหมือนกับจะบอกว่านะครับ เธอเองนั้นมีความ ทุกข์อยู่ในใจนะครับ จากมโนทัศน์นะครับ เรามองอย่างนั้น แต่มันก็หักมุมนะครับ ในตอนสุดท้ายว่า ผู้ชายนะครับ ที่นั่งอยู่ข้างเธอก็เป็นคุณพ่อของเธอนี่เองนะครับ ทีนี้มาดูแคปชั่นนะครับ แคปชั่นที่โพสต์ไว้นะครับ ก็บอกว่าการที่จะต้องดูแลนะครับ คนที่ เรารักนั้นนะครับ เป็นเรื่องที่ ยากทีเดียวนะครับ คนที่ดูแลนั้นนะครับก็จะต้องมีความอดทนนะครับ และคนที่เป็น ผู้ชายสูงอายุนั้นนะครับครั้งหนึ่งนะครับก็เคยเป็นคนที่สั่งสอนนะครับอบรมนะครับสุภาพสตรีคนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับมันก็มีความเชื่อมโยงนะครับกับเรื่องราวที่นำเสนอในคลิปช่วงสั้นๆนะครับ และเธอก็ยังย้อนนึกกลับไปนะครับว่า ตอนที่เธอยังเด็กๆคุณแม่นะครับเคยพูดกับพ่อว่าอยากให้พ่อตายก่อนนะครับ ซึ่งด้วยความเป็นเด็กนะครับในตอนนั้นเนี่ยเธอก็มีความคิดนะครับในทางลบกับคุณแม่ว่า ทำไมแม่ถึง เป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะครับเพราะจะมองความตายนะครับ เป็นเรื่อง ที่ สูญเสียนะครับแล้วก็อยากให้พ่อตายก่อนนะครับแล้วต่อมาเธอก็เห็นนะครับ ว่าคุณพ่อก็เริ่มมีสุขภาพที่ทรุดโทรมลงเรื่อยๆนะครับตามวัยนะครับ ก็ทำให้เธอคิดนะครับว่า สิ่งที่แม่ทำคืออะไรนะครับแล้วก็ข้อเท็จจริงนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับก็ไม่ได้มีใครมาดูแลพ่อแม่นะครับ ที่ภาษิตไทยนะครับเคยพูดเอาไว้นะครับกันทั่วไปว่า แม่คนเดียวนะครับเลี้ยงลูกเป็น10คนได้นะครับแต่ลูก10คน ดูแลพ่อแม่ไม่ได้นะครับ ถ้าเรามาดูมุมนี้ของชาวตะวันตกนะครับผมเชื่อเลยนะครับว่าด้วยวัฒนธรรมของเขาที่พอโตนะครับก็แยกตัวออกไปนะครับแล้วก็กลับมาเยี่ยมพ่อแม่นะครับน้อยมากนะครับอาจจะมาเยี่ยมนะครับในช่วงวันคริสต์มาสนะครับปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอีก364วันนะครับพ่อแม่ก็อยู่กันตามลำพังนะครับ นี่ก็คือวัฒนธรรมของฝรั่งนะครับแต่ถามนะครับว่าเขามีความอยากนะครับที่จะเป็นแบบนั้นไหมนะครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์นะครับสิ่งที่อาจจะไม่ได้พูดนะครับแต่จากความรู้สึกเนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของพี่น้อง แล้วก็เห็นนะครับว่าเขาก็อยากนะครับแล้วก็ชื่นชมวัฒนธรรมทางตะวันออกนะครับที่ พ่อแม่นะครับอยู่กันเป็นเครือญาติ เป็นครอบครัวใหญ่นะครับปู่ย่าตายาย ดูแลนะครับช่วยเหลือกันนะครับแต่วัฒนธรรมประเทศนะครับของเขาไม่ได้เปิดให้เขาทำอย่างนั้นได้นะครับ ฉะนั้นเราก็คงจะดูนะครับว่า บางอย่างนะครับเรามีสิ่งที่ดีนะครับ แต่เรากลับด้อยค่านะครับ กับวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา เป็นที่น่าอิจฉานะครับของคนทั่วโลก เราอาจจะมีความแตกต่างนะครับ มาจากหลักคิดมาจาก นอมหรือบรรทัดฐานของสังคมนะครับ ด้วยรากฐานของพุทธศาสนานะครับ ซึ่งคนไทยเองนะครับก็มีจำนวนไม่น้อยนะครับที่ด้อยค่าศาสนาพุทธนะครับ แต่ทั้งหมดนั้นนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับที่หล่อหลอม ให้เป็นสังคมนะครับให้เป็นวัฒนธรรมให้เป็นชาติไทยขึ้นมานะครับ ฉะนั้นก็คิดว่าเวลาเราติดตามข่าวสารนะครับก็อยากให้คิดนะครับคิดเยอะๆคิดจากหลายภาพฉายนะครับที่เรียกว่า ฉากทัศน์ คิดจากหลาย perspective นะครับ แล้วค่อยๆฟังนะครับฟังนะครับอย่างวิเคราะห์แยกแยะนะครับก่อนที่จะปักใจเชื่อ แล้วก็อย่าเหมาเข่งนะครับว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ เหมือนที่บอกว่านะครับ การดำรงชีวิตถ้าเทียบนะครับกับม้าเนี่ยนะครับ มีหลายคนพูดนะครับว่าอย่าทำตัวนะครับเหมือน ม้าจังหวัดลำปางนะครับ ก็คือม้าที่จะต้องมี ปลอกคอป้องไม่ให้เห็นซ้ายขวานะครับเพื่อจะให้ม้านั้นเดินไปตามเส้นทางนะครับ แล้วเราก็สรุปว่าโลกทั้งใบนั้นนะครับมีเพียงแค่นั้น การเปรียบเทียบเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่อย่าเพิ่งเปรียบเทียบแล้วก็อย่าเพิ่งไปตัดสินนะครับลองดูองค์ประกอบต่างๆนะครับแล้วถ้าเราคิดว่านะครับวิถีชีวิตของครอบครัวไทยนะครับการเกื้อกูลปู่ย่าตายายนั้นนะครับ ยังเป็นความ สุขนะครับยังเป็นสิ่งที่ เป็นความดีนะครับ ก็คงรักษามันไว้นะครับของดีอยู่แล้วนะครับถ้าเปลี่ยนไปแล้วสักวันหนึ่งนะครับ จะกลับมาอีกครั้งเนี่ยนะครับเมื่อสังคมมันเปลี่ยนไปโดยส่วนมากแล้วนะครับเราก็จะเสียใจนะครับเป็นการเสียเอกราชนะครับทางวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้น คงจะต้องดูนะครับว่าความเป็นชาติความเป็นอัตลักษณ์ของชาติไทยชาติศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับศึกษาประวัติศาสตร์นะครับศึกษาให้ลึกศึกษาในทุกรอบด้านนะครับ แล้วก็ มีความเชื่อมั่นนะครับว่าการที่จะมาเป็นชาติไทยนะครับได้ทุกวันนี้นะครับมันไม่ได้เป็นความบังเอิญนะครับ แล้วก็เป็นความร่วมมือนะครับของ ทุกกลุ่มในสังคมนะครับก็ฝากนะครับให้คิดนะครับว่า เรื่องของ บางเรื่องนะครับที่เริ่มติดตามแล้วก็เห็นว่าเราก็มีความเปลี่ยนแปลงนะครับมีความเปราะบางเรื่องของความสัมพันธ์ นะครับของโรงเรียนนะครับของเด็กนักเรียนที่เห็นข่าวอยู่ทุกวันนี้นะครับ เรามีบวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนนะครับที่ผสมกันอย่างลงตัวนะครับทำให้เรามี ชาติไทยนะครับที่สวยงามเป็นชาติไทยที่มีความงดงาม ทางวัฒนธรรมนะครับประเพณีต่างๆนะครับ จนเป็นที่ยอมรับนะครับว่าประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในโลกนะครับที่ นักท่องเที่ยวนั้นอยากมาหาประสบการณ์นะครับ แล้วเราเป็นคนไทยนะครับทำไมเราถึงด้อยค่าประเทศเราเองนะครับ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวดายเสียจ นชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน